หมอต้องขอเคลียร์ และก็ขอโทษ ในดราม่าที่เกิดขึ้น 2-3 วันมานี้นะคะ อย่างแรกเลยหมอต้องขอโทษจริงๆ ที่ทำให้ ทุกคนเข้าใจ และตีความหมาย และทำให้สังคม ไม่สบายใจ ในคำว่าเงิน5ล้านบาท กับการกตัญญู มีใครกระตุกไหมคะไม่มีเนาะโอเค ได้ยินเนาะถ้าสมมุติไม่ได้ยินช่วยพิมพ์บอกหมอหน่อยนะคะว่าเสียงขาดหาย ไม่มีคำแก้ตัวใดๆเพราะหมอกลับไปฟัง สัมภาษณ์ตัวเอง หมอก็ว่ามันแปลความไปได้แบบนั้นเหมือนกันเนื่องจากสัมภาษณ์สั้น หมอขอยืนยันตรงนี้ว่าหมอไม่ได้มีเจตนา ที่จะ ดูถูกคนจน ปกป้องคนรู้จัก หรือว่าทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็รู้สึก ไม่โอเคกับสิ่งที่หมอพูดว่า สังคมนี้มันเป็นระบบทุนนิยมไปแล้วจริงๆแล้วมันเป็นระบบของคนรวยแล้วจริงๆหรออันนี้หมอต้องขอโทษจริงๆ ขอโทษทุกคนหมอไม่ได้มีเจตนา ที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีกับคำว่าเอาคำว่าเงิน5ล้านบาทไปผูกกับคำว่ากตัญญูอันนี้หมอต้องขอโทษเป็นความผิดของหมอเองเป็นความสะเพร่าของหมอเองในการสัมภาษณ์เป็นการสื่อสารของหมอเองในการ ทำให้คนเข้าใจไปในแบบนั้นคนเข้าใจไปในแบบนั้นไม่ผิดผิดที่หมอในการสื่อสารออกไปได้ไม่ดี หมอจะขอยืนยันตอนนี้ตรงนี้เลยนะคะว่าการให้เงินพ่อแม่คือรูปแบบเดียวแค่รูปแบบเดียว ของคำว่าการตอบแทนบุญคุณ ที่ท่านเลี้ยงมา มันเป็นเพียงรูปแบบเดียวเท่านั้น มีอีกหลายรูปแบบที่จะ define คำว่ากตัญญูเช่น ดูแลพ่อแม่บางคนไม่มีเงินแต่มีเวลาบางคนมีเวลาแต่ไม่มีเงิน บางคนมีน้ำใจสามารถใจเย็นอยู่กับพ่อแม่อยู่กับผู้ใหญ่ดูแลคนป่วยบางคนมีวิชาชีพมีบางคนเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นอะไรที่ดูแลพ่อแม่ได้บางคนอยู่ทางไกลยัง support พ่อแม่ได้การกตัญญูไม่เท่ากับเงินไม่ว่าจะ5ล้านหรือบาทเดียว แต่การให้เงินคุณพ่อคุณแม่ เป็นการแสดงการตอบแทนบุญคุณชนิดหนึ่งซึ่งประกอบด้วยหลายชนิดมากๆนะคะฉะนั้นหมอขอเคลียร์ตรงนี้ว่าหมอไม่ได้ตั้งใจให้ทุกคนเข้าใจอย่างนั้นจริงๆถ้าสมมุติว่าแพลตฟอร์มไหนอันนี้หมอไลฟ์หมดเลยเพราะหมอเชื่อว่า แฟนคลับหมอหรือว่า นักข่าวหรือว่าคนรุมสาบเนี่ยก็อยู่ในทุกแพลตฟอร์ม ปกติหมอจะไลฟ์แค่ Facebook นะคะกับ YouTube แต่วันนี้หมอคิดว่ามันก็ไม่เป็นธรรมใน แฟนคลับหมอใน IG แล้วก็แฟนคลับหมอใน TikTok หรือแม้แต่ไม่ใช่แฟนคลับตอนนี้กลายเป็นแบบ คนรุมสาบดิฉันก็ ถ้าอยากจะฟังคำอธิบายจากหมอ หมอก็เปิดทุกแพลตฟอร์มเพื่ออธิบายสิ่งนี้จริงๆนะคะถึงขั้นไปขุด iPhone 6 มา เปิดแพลตฟอร์มใหม่เปิดมัน 3-4 เครื่องนี่แหละค่ะ อันที่สองคือหมอต้องบอกว่าจริงๆแล้วหมอเป็นคนที่ รณรงค์ทางด้านการ แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างมาตั้งแต่ต้นแต่ดันบ้งเองในวันนี้คือเสียใจมากนะคะคือปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจ่ายภาษีเรา ในต่างประเทศหรือใดๆเนี่ยหรือทางที่มันควรจะเป็นเมื่อเราจ่ายภาษีเมื่อเรา มีรัฐสวัสดิการมันจะไม่มีคำว่า ลูกต้องมานั่งเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แต่ไม่ได้บอกว่าลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ดีนะเดี๋ยวเป็นดราม่าอีกแต่คือมันจะต้อง retire with worry free เพราะว่าเขาทำงานมาทั้งชีวิตแล้วนะก็คือเกษียณโดยแบบ worry free ก็คือพอเกษียณปุ๊บก็จะมีเงินบำนาญซึ่งเงินบำนาญเงินบำเหน็จเงินบำนาญมาจากไหนก็มาจากสิ่งที่ภาษีที่เราจ่ายไปแล้วเป็นเงินบำนาญกลับมา เลี้ยงเราตอนแก่รัฐสวัสดิการเกี่ยวกับทางการแพทย์รัฐสวัสดิการเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุจะไม่มีคนแก่ไม่มีข้าวกินจะไม่มีคนแก่ไม่มีคนดูแลไม่มีบ้านอยู่จะต้องมีรัฐสวัสดิการในจุดนี้อันนี้คือสิ่งที่หมอ drive แต่ความบ้งของดิฉันก็ดันไปพูดในสิ่งที่ขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวเอง drive มาตลอดซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หมอต้องขอโทษจริงๆหมอไม่ได้ตั้งใจและจะปรับปรุงในการ ออกความคิดเห็นให้สัมภาษณ์ ให้ดีขึ้นกว่านี้ นะคะ ถ้า หมอรู้สึกว่า บทบาทไหนของหมอไม่ดี หมอก็จะขอยุติบทบาทนั้นเช่นในบางอันในบางบทบาทที่หมอไป ยุ่งหรือ involve หรือเขาเรียกง่ายๆเสือกอะแหละ ในที่ต่างๆแล้ว ทุกคนไม่สบายใจ หมอขอยุติบทบาทในทุกๆด้านที่ทุกคนไม่สบายใจ คนส่วนใหญ่ที่ไม่สบายใจแล้วมีเหตุผล support ว่าทำไมถึงไม่สบายใจ หมอเป็นคนที่ เตือนได้ เตือนมาเลยค่ะคอมเมนต์แรงหมอไม่ว่า ถ้าคอมเมนต์ด่า แล้วทำตัวหน้าด่าก็ไม่ว่าเช่นกัน เช่นหมอ ในคลับเฮาส์สาบหมอเละ ก็ควรเพราะถ้าหมอลองเอาตัวเองออกมาแล้วมีคนบางคนที่ แล้วมีคนบางคนที่เขาเรียกว่าที่เขาทำตัวแบบหมอหมอก็คงจะสาปเขาเละเช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นอย่างที่เราอยากจะทำอย่างที่หมอบอกค่ะ คือทำอย่างที่เขาทำอย่างที่เราอยากให้เขาทำและเป็นอย่างที่เราอยากเป็นอยากให้เขามาเป็นให้เราอันนี้คือสิ่งที่หมอ ยึดถือมาตลอดนี่คือสิ่งแรกที่หมออยากจะต้องกราบขอโทษจริงๆที่ทำให้ทั้งแฟนคลับที่รู้สึกแย่กับหมอหรือคนที่เกลียดหมออยู่แล้วเกลียดหนักไปอีกหรือคนที่กลางๆกับหมอกลายเป็นเกลียดไปเลย ก็ต้องรับผลกรรมนั้นคือเอาจริงๆก็คือว่า ต่อไปหมอจะปรับปรุงในอนาคตให้มีสติในการสัมภาษณ์มีสติในการพูดและมีสติในการ ทำทุกๆอย่างมากกว่านี้คิดรอบด้านมากกว่านี้คำที่ทุกคนหมออ่านคอมเมนต์ปกติหมอเป็นคนไม่อ่านคอมเมนต์นะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่หมอนั่งเปิดแล้วอ่านทุกเมนต์ทุกสิ่งทั้งที่รู้ว่าทุกเมนต์นั่นน่ะคือด่าล้วนด่าสาบล้วนหมออยากรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบหมอ เพื่อหมอจะเอามาปรับปรุงตัว คนที่ชอบเนี่ยแล้วก็อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน safe zone ตัวเองอยู่ใน FC ตัวเองคิดเห็นต่างก็บล็อกหมอจะไม่รู้เลยว่าหมอมีข้อบกพร่องอะไร หมอเลยต้องออกไปเผชิญโลกออกไปเผชิญโลก Twitter เลย Twitter เก่าหมอถูกแฮ็กนะคะไปหมอก็สมัคร Twitter ใหม่ก็ได้ติดเทรนด์ Twitter เลยจ้ะแต่เป็นเรื่องของการสาปส่งไม่ใช่เป็นการ save หมอของขวัญนะคะ ก็คือหมอเข้าไปดูเลยค่ะรู้ว่าจิตจะตกถามว่าตกไหมตกสนั่นหมอเข้าใจแล้วว่าคำว่า คนล้มอย่าข้ามเนี่ยมันแปลว่าอะไร คือตกจริงแต่ได้อะไรจากในนั้นมาเยอะมากถ้าเราข้ามคำหยาบข้ามการด่าแบบไม่มีเหตุผลไปเราจะได้อะไรจากนั้นมากๆอีกอย่างหนึ่งที่หมออยากจะขอโทษซึ่งไม่มีคนเรสประเด็นนี้ขึ้นแต่หมอคิดว่ามันผิดหมอต้องขอโทษ คำพูดที่หมอพูดว่าเมื่อไหร่คุณจะทำได้อย่างเขา คำนี้มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ว่า หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนไม่ดีเลยค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าชาตินี้หนูคงทำไม่ได้แบบเขาหมอสะอึกเลยนะ ดูเหมือนไม่หยาบเลยแต่ว่าจริง คำว่าเมื่อไหร่จะทำได้อย่างเขาไม่ต่างอะไรเลยกับการมีลูกสองคนแล้วเลี้ยงลูกแล้วถามว่าเมื่อไหร่ทำไมพี่ยังทำได้น้องทำไม่ได้อันนี้หมอผิดจริงๆหมอต้องขอโทษ ขอโทษจริงๆในประเด็นนี้ด้วยว่าคำว่าเมื่อไหร่จะได้อย่างเขาเนี่ยมันไม่ควรใช้ในด้วยแองเกิลใดๆเลยก็แล้วแต่การพูดเชิงบวกคือการพูดที่ ถ้าเขาประสบความสำเร็จคุณควรเอาเขาเป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่ไปบอกคนที่ยังไม่สำเร็จว่าเมื่อไหร่คุณจะทำได้อย่างเขาอันนี้คือหมอผิดค่ะหมอขอโทษ สิ่งที่หมอควรจะทำและจริงๆในใจหมอความตั้งใจก็คือว่าเขามี ความประสบความสำเร็จเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสอง พ่อแม่พี่น้องอีก3คนแล้วหมอรู้ว่าเขาลำบากมาก่อนมากๆแล้วตอนนี้เขาถึงจุดนี้แล้วทำไมหมอแม้แต่หมอเองก็ยังอยากจะรู้ว่าทำยังไงถึงเป็นเขาได้ฉะนั้นหมอก็เลยอาจจะอันนี้คือความสะเพร่าของหมอมากๆคือการเอา personal หรือว่า ความรู้สึกส่วนตัวความรู้จักส่วนตัว ไปใส่ใน สื่อส่วนรวม ซึ่ง ถ้าจะสัมภาษณ์สื่อหรือจะออกสื่อ หมอถ้าหมอทำในพื้นที่ตัวเองอันนี้โอเคแต่ถ้าหมอจะสัมภาษณ์สื่อซึ่งสื่อคนดูข่าวสดคือส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัว ดังนั้นเนี่ย หมอคิดว่า หมอไม่ควรจะเอาคำว่าหมอรู้จักกับเขา มาพูดในเชิงของตัวเองหมอควรจะทำตัวเป็นกลางจริงๆ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ น้อมรับความผิดเลยค่ะเป็นความผิดของหมอจริงๆหมอต้องกราบขอโทษทุกคนครั้งหนึ่ง ในประเด็นที่ให้สัมภาษณ์ข่าวสด หมอยืนยันและขอแก้คำพูดตัวเอง เรื่องความที่พิมพ์เอาเงิน5ล้านไปกองให้พ่อนั่นคือกตัญญูหมอพูดไม่หมดหมอกำลังจะสื่อความหมายว่าการเอาเงินให้พ่อแม่คือการตอบแทนบุญคุณอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่ทุกคนจะต้องทำและไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องออกมาในรูปแบบนี้ทั้งหมด แต่ความกตัญญูก็คือต้องมีแต่ว่ามีในรูปแบบไหนอันเนี้ยไม่เกี่ยวว่าเงินหรือจะเท่าไหร่หรือจะมากแค่ไหนหรือไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นเงินหรือการให้เงินพ่อแม่ด้วยซ้ำและยัง still รณรงค์เรื่องรัฐสวัสดิการผู้เกษียณอายุผู้สูงอายุ การ take care เขาเรียก medical care การดูแลทางการแพทย์บ้านพักคนชรา บัตรคนชราอะไรที่การเพื่อเกี่ยวกับ pension เงินบำนาญเงินเลี้ยงผู้สูงอายุซึ่งมันไม่เข้าเลยกับหมูเห็ดเป็ดไก่แพงขนาดนี้แล้วเบี้ยคนจนเบี้ยผู้สูงอายุแค่นี้คุณทำยังไงก่อนอันนี้ก็อีกอันนึงขอเป็น episode หน้า episode นี้หมอหมดแรงจริงๆวันนี้หมออยากจะมาชี้แจงในประเด็นที่มันเป็นดราม่าเท่านั้นเองนะคะ คือ แล้วก็เรื่องที่ว่าอย่างที่บอกแหละค่ะเมื่อไหร่จะทำได้หมออยากจะ imply ให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจมีไอดอลเป็นของตัวเองแล้วก็มีแรงบันดาลใจทำให้ถึงฝั่งฝันหมออยากให้สังคมเนี้ยเป็นสังคมที่อาจจะดูโลกสวยลาเวนเดอร์นิดนึงนะอาจจะไม่แนวหมอของขวัญเลยแต่ว่าคืออาจจะลาเวนเดอร์นิดนึงอยากจะบอกว่าอยากจะให้ตอนแรกเลยที่ไปสัมภาษณ์ข่าวสดเนี่ยเพราะอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาคนมันตกลงอ่ะอย่าไปเหยียบเขาซ้ำให้กำลังใจสิดึงขึ้นให้ทุกคนอ่ะมันขึ้นหมดเมื่อขึ้นอ่ะวันนี้ถึงได้รู้ว่าอะไรรู้ไหมหมอเปิด Clubhouse เพื่อขอโทษ Clubhouse เพราะว่าหมอทำตัวเกรียนและก็สรวนมากใน Clubhouse แล้วก็หมอได้โทรไปขอโทษอาจารย์แพทย์ทั้งสองท่านที่หมอ ก้าวล่วงล่วงเกิน แล้วก็อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่หมอพูดแทรกล่วงเกินท่านตลอดเวลา ทั้งอาจารย์สองท่านที่เป็นอาจารย์หมอ ก็หมอขอโทษส่วนตัว แล้วก็ขอโทษใน Clubhouse ซึ่งเป็นการขอโทษ Public ส่วนรวมไปแล้วนะคะ สำหรับตัว Clubhouse เนี่ยหมอก็ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะดีมาก หมอใหม่มาก หมอปกติหมอไลฟ์แบบนี้หมอก็จะพูดคนเดียวอย่างนี้ไง มันไม่มีการ interaction หรือการปิดไมค์หรือการให้พูดแทรกอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยหมออาจจะไม่ชินใน Clubhouse ให้เวลาหมอนิดนึงในการปรับตัว หมอจะพยายามปรับตัวให้เร็วที่สุด แล้วหมอเป็นคนปรับตัวเร็วค่ะ ไม่ต้องห่วง ใน Clubhouse เนี่ยในหลาย ๆ ประเด็นเลยอะพอเขา raise ขึ้นมาปุ๊บ อ๋อโอเค อันนี้หมอปรับ อันนี้หมอปรับ เชื่อไหมว่าคนที่เอาขึ้นมาเอาหมอขึ้นมาตั้ง และคิดจะด่าหมอ พอเขาพูดปุ๊บ หมอว่าเฮ้ยอันนี้มันมีเหตุผล หมอปรับปุ๊บ คนนี้เองที่ด่าหมอนี่นะ ภูมิใจว่าเออ ติแล้วมันก่อ คุณลองติ แล้วเขารับฟัง เอาทุกอย่างออกมาออกหมด แล้วเขารับฟัง แล้วติ และเกิดให้เป็นผลดี คุณจะภูมิใจในตัวเองมาก อันนี้คือสิ่งที่หมอได้จาก Clubhouse วันเมื่อวานนี้เลยนะคะ ว่าโอเค หมอเปิดใจหมอขอโทษทุกคน เพราะทุกคนคือคนฟัง แล้วหมอเป็นคนแย่งพูด ฉะนั้นจะไม่ให้หมอขอโทษทุกคน มันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยหมอก็เลยต้องขอโทษทุกคน especially คนที่อยู่ข้างบนที่เป็น moderator ทั้งหลาย สิ่งที่เราได้กลับมา พอเขา เห็นเราเปิดใจ เขาพูดให้เราฟัง กลับมาคิด เราเป็น be the better man be a better man แปลว่าเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ได้ได้กับใคร ได้กับตัวหมอเอง ได้กับตัวคนเดียวเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ได้กับใคร มันได้กับตัวเราเอง ถ้าเราไม่ใช่น้ำเต็มแก้ว แล้วเราเปิดใจฟัง อันนี้คือสิ่งที่หมอได้ในการที่แบบ คือหมอออกมาแล้วบอกว่า เฮ้ย คนที่เขาตกลงอ่ะ อย่าไปเหยียบเขาลง คราวนี้แหละตูตกเต็มตีนเลยจ้า ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย โอเค หมอเข้าใจแล้ว ว่าเขารู้สึกยังไง คือต้องบอกว่าถ้าจิตไม่แข็งซึ่งจริงๆแล้วว่าจิตแข็งไหม คือถึงแม้จิตแข็งนะ วันนี้ก็ยังแบบ ไม่ไหวอะคือมัน export อะมัน เขาเรียกว่ามันเอฟเฟก หมออยากให้โลกโซเชียลรู้ว่าจริงๆ พวกคุณไม่ใช่เสียงที่ไม่มีตัวตนนะ พวกคุณสามารถจะ drive คนคนหนึ่งให้ down วันนั้นจะเป็น bad day หรือให้ดีวันนั้นจะเป็น good day ได้เลย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีตัวตนหรือเราจะไม่รู้จักกัน อันนี้ก็อยากจะฝากนะคะ ก็ในเรื่องของทั้งหมดเนี่ย ทั้งมวลเนี่ย มันก็เกิดจากอย่างนั้น สิ่งที่ เรื่องว่ามันเกิดได้ยังไงอะไรยังไงทำไมไปพูดถึงเขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ปกป้องพิมรี่พายหรือเปล่าอะไรยังไง คือหมอขอพูดในมุมของดราม่าวันนี้ เพราะแค่ดราม่าวันนี้ ตูก็แทบจะพลีชีพเอาตัวเองไม่รอดแล้วนะคะ ก็คือก็ ตามที่บอก แล้วก็อยากจะหมอชอบค่ะหนึ่งคุณบันทึกของตุ๊ดคุณบอย เขียนถึงนักเขียนคนหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งเนี่ย ที่พูดว่ามันไม่มีคนคุณบันทึกของตุ๊ดนะคะ Think Out Loud เขาทำมีมแล้วเขาก็บอกว่า มันไม่มีคนที่ดีและไม่มีคนที่ไม่ดี มันมีแต่คนที่ทำดีกับคนที่ทำไม่ดี และอาจจะคนที่ทำดีกับคนทำไม่ดีอาจจะเป็นคนคนเดียวกันด้วยซ้ำฉะนั้นเนี่ยเวลาที่หมอทำอะไรดีก็ชื่นชม เวลาที่หมอทำอะไรไม่ดีก็ติเตียนจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ก็ถูกต้องไม่มีอะไรผิดเลย แล้วหมอไม่โกรธใครเลย ในดราม่าครั้งนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ หมอไม่ฟ้อง คือคนอื่นน่ะถ้ามาหมิ่นประมาทใส่หมอฟ้องหมด แต่ถ้าเป็นดราม่านี้หมอต้องยอมรับว่ามันเกิดจากความสะเพร่าและเกิดจากความผิดของหมอตรรกะบ้งของหมอและหมอบงเอง ฉะนั้นหมอจะไม่ฟ้องใครในดราม่านี้ แต่ไม่ได้หมายความว่า หยาบคายด่ากราดแบบนี่นู่นนั่น ก็เอาจริงๆเอาที่สบายใจเลยค่ะ เพราะจริงๆหมอก็ไม่ใช่คนไม่หยาบ หมอก็เป็นคนพูดจาหยาบคายเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยหมอเข้าใจค่ะว่าอารมณ์ มันตอนนี้ข้าวยากหมากแพง ทุกคนลำบาก หมอก็พยายามที่จะช่วย ในขณะที่ช่วย หมอก็ไปทำให้คนที่ลำบากเขารู้สึกแย่ลง ฉะนั้นหมอก็ควรที่จะถูกสาปก็ถูกแล้วค่ะ ฉะนั้นก็ขอบคุณ FC และขอบคุณกำลังใจทุกๆคนมาก มันมีค่ามากๆ จริงๆในวันที่แย่นะคะ ก็ ในดราม่าทั้งหมดน่าจะมีประมาณนี้สำหรับเรื่องของ ใบแพทยสภาใช่ไหมคะ ใบอนุญาตแพทยสภาก็หมอไม่เคยปิดนะคะ เรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นข่าวเก่ามาก คือใครที่ตามดูไลฟ์หมอสมัยโควิดช่วงสิงหา กันยาตัวแถวๆนั้นนะหมอยังบอกในไลฟ์เลยว่าไม่จริงไม่มีการพักใบอนุญาต แล้วสุดท้ายหมอก็ได้รับใบพักอนุญาตจริงๆแต่หมอจะชี้แจงในมุมของหมอและมุมของแพทยสภาเนื่องจากว่าหมอได้คุยเพิ่งได้คุยเมื่อกี้เลยกับหนึ่งในกรรมการแพทยสภาหนึ่งคนหนึ่งท่านนะคะ กรรมการแพทยสภาท่านนี้เป็นกรรมการแพทยสภารุ่นใหม่ที่พยายามจะ drive คดีทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันเร็วขึ้นดังนั้นท่านก็ชี้แจงมาว่าอย่าคิดว่ามันไปโยงเกี่ยวกับการเมืองมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันพอดีเท่านั้นเอง แต่ว่าคำสั่งของแพทยสภาไม่ใช่ที่สุดแพทยสภาสั่งมาหมอ ในภายใน2อาทิตย์หมอแต่งทนาย ฟ้องที่เขาเรียกว่าอะไรวะฟ้องเพิกถอนคำสั่งแพทยสภาที่ศาลปกครองทันทีภายใน2อาทิตย์เลยค่ะแล้วตอนนี้เรื่องก็ยังอยู่ที่ศาลปกครองฉะนั้นก็อย่ามโนอะไรกันมากมายอย่างที่หมอบอกค่ะคือหมอสะดุดในการไปพาดพิงความกตัญญูกับเงิน5ล้านฉะนั้นมันไม่ควรจะเอามาโยงอะไรให้มันยิ่งต่ำให้มันยิ่งตกต่ำลงเราควรจะ drive สังคมให้มันดีขึ้นเพราะตอนนี้แค่เราไม่ drive อะไรเลยเนี่ย มันก็มีคลื่นสึนามิหนึ่งลูกที่ชื่อว่าโควิดและเศรษฐกิจอยู่แล้วและอีกลูกใหญ่ๆที่เรียกว่ารัสเซียและยูเครน และอีกลูกใหญ่ๆที่เรียกว่า recession หรือภาวะถดถอยและอีกลูกใหญ่ๆที่เรียกว่า inflation หรือว่าเงินเฟ้อและของแพง ฉะนั้น หมอว่าเรามา drive อะไรที่มัน จรรโลง มากกว่า ที่จะทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง for nothing โดย useless ไม่มีประโยชน์นะคะหมอว่าดราม่าการออกทะเลใดๆเสพได้กรุบกริบ แต่ว่าอย่าเอามาจริงจังถึงขนาดที่ไปทำร้ายหรือทำลายชีวิตใครแม้แต่คนเดียวไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครเป็นคนที่คุณรักหรือเป็นคนที่คุณเกลียดเชื่อหมอเถอะว่าถ้าใครมีคนไหนหรือมีเกิดการสูญเสียซึ่งเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นคุณจะไม่มีวันลืมมันแน่นอน เหนื่อยจังโอเค ก็หมอขอกลับมาอยู่ในที่ของหมอถามว่าโอเคแล้วการ พักใบแพทย์ของหมอมีผลอะไรไหมหมอต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คือหมอเนี่ยตอนนี้เนี่ย คลินิกหรือว่า บริษัทที่อยู่ภายใต้กันที่หมอเป็น CEO หรือหมอเป็น consult เนี่ยเกือบ20สาขา ฉะนั้นเนี่ยหมอลงตรวจเองไม่ได้อยู่แล้วมันจะทำยังไงได้บวกกับบริหารแค่บริหารก็ปาไป3วันต่ออาทิตย์ แล้วก็จะทำต้องไลฟ์ทำรายการทำนู่นนี่โอเยอะแยะมากมายก่ายกองฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางทันดังนั้นเนี่ยในการ practice แล้วเนี่ยหมอ practice น้อยลงไปเยอะมากแล้วหมอไม่ได้ practice เลยในช่วงที่มีโควิดเนี่ยเนื่องจากว่าเอาเวลาเนี่ยมานั่งไลฟ์ให้พวกคุณฟังเนี่ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนก็ new normal อะเนาะหมอก็ตรวจคนไข้แบบแทบต้องเรียกว่าไม่ตรวจเลยด้วยซ้ำอะ ในช่วงแบบครึ่งปีที่ผ่านมาฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะแบบ คือแต่แพทยสภาเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรก็เขาก็บอกแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับอะไรใด ๆ ที่จะมาอยู่ดีๆจะแกล้งหมอของขวัญอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอันนี้แพทยสภา หนึ่งในกรรมการแพทยสภาท่านชี้แจงมานะคะซึ่งก็ถ้ามานั่งฟังกันจริงๆก็น่าจะจริงเนื่องจากว่าแพทยสภาเป็นองค์กรที่ไม่ได้เล็กนะคะมีกรรมการทั้งหมด60ท่านดังนั้นเนี่ยแล้วหมอเองอาจจะสมัครแพทยสภาด้วยซ้ำในปีหน้า หมอเองยังเคารพและเชื่อใน จรรยาบรรณและยังเชื่อว่าแพทยสภาคือครอบครัวของหมอทุกคนและเป็นร่มคุ้มกะลาหัวให้กับหมอทุกท่านดังนั้นหมอยังเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของแพทยสภา หมอไม่เชื่อว่าไอ้ข่าวลือที่ว่าต่อ1 2 3 4จะหมอจะแกล้งหมอใดๆเนี่ยหมอไม่เชื่อ ว่ามันเป็น ข่าวจริงเพราะว่า ตราบใดที่หมอยังไม่ได้รับเอกสารอะไรใครจะมารู้ก่อนหมอหมอว่ามันตลกแล้วค่ะ นะคะแต่ถ้าหมอได้รับเอกสารอะไร หมอจะโพสต์หรือไม่โพสต์ก็ได้ มันก็เป็นสิทธิ์ของหมอนะคะ อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงทั้งหมดจากหมอแล้วก็ คือเดี๋ยวแถมเรื่องลองโควิดให้นิดนึง เนื่องจากว่าวันนี้ติดเชื้อไป 50,000 กว่าเกือบ 30,000 PCR เกือบ 30,000 ATK แล้วรอบข้างคุณ คุณถามตัวเองก่อน ว่ารอบข้างคุณมีใครไม่ติดบ้างตอนนี้ หมออยากจะแถมเล็กๆสั้นๆก่อนจะไปทานอาหาร ซึ่งยังไม่ได้ทานเลย ดีเหมือนกันนะ มีดราม่าน้ำหนักก็ลดไปเลยจ้า ในเรื่องของลองโควิดนะคะ ลองโควิด อ่ะ UCEP UCEP Plus คืออะไร เริ่มใช้ 16 มีนาที่ผ่านมา UCEP ย่อมาจาก Universal ลืม UCEP Universal Cover ใช่ Universal Coverage of Emergency Patients ก็คือผู้ป่วยภาวะ เร่งด่วน เข้าปุ๊บ รักษาฟรี แต่ UCEP Plus ต่างตรงไหนหมอไปฟังมาหมดแล้วสาธาอะไรเรื่องเล่าเช้านี้อะไรก็แล้วแต่หมอไปฟังแล้วสรุปให้ง่ายๆเลยก็คือ UCEP Plus กับ UCEP เนี่ยที่มันประกาศใช้ 16 มีนาเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่าสปสช.ค่ะ ประกันสังคมอ่ะถ้าสมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณต้องเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้คุณก็ฟรี แต่ถ้าสมมติเป็นสปสช.สมมุติว่าคุณดันไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วไปติดโควิดที่เชียงใหม่คุณไปเข้าโรงพยาบาลที่เชียงใหม่คุณแจ้งโรงพยาบาลที่เชียงใหม่ได้เลยว่าคุณมีสปสช.คือมีประกันสังคมตรงไหนแล้วประกันสังคมจะตามไปจ่ายเงินให้คุณคุณไม่ต้องจ่ายเงินที่โรงพยาบาลนั้นแต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนไข้ผู้ป่วยสีเขียวก็คือมีอาการเล็กน้อยอาการเล็กน้อยคืออะไรคือไข้ 37.5 องศาซึ่งไออาการเนี้ยเดี๋ยวหมอขอมาพูดอีกเทปนึงนะเพราะว่าวันนี้หมอแบบหมดแรงไม่มีแรงจะมานั่งไลฟ์อะไรเรื่องแบบนี้เอาเรื่องเร่งด่วนก่อนละกันว่าถ้าสมมติว่าสปสช.เคสสีเหลืองกับสีแดงให้กด1330กด14หรือว่าถ้าสมมติว่าไปต่างถิ่นต่างแดนของประกันสังคมให้กด1506กด1นะคะสบส1426เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วก็ถ้าเป็นเคสแดงต้องขอแดงและฉุกเฉินสุดๆไปเลยนะคะก็คือเป็นเบอร์ฉุกเฉิน1669หรือว่า02 872 1669 02 872 1669นะคะอันนี้เป็นเบอร์ ของเคสผู้ป่วยสีเขียวเหลืองแดงไปดูได้ใน YouTube หมอของขวัญดร.เคสเคสนะคะหมอพูดไปหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะอัปเดตใหม่เพราะว่า Facebook หมอเนี่ยถูกลบไปทั้งปีฉะนั้น เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ใหม่ว่าไอ้ผู้ป่วยเขียวเหลืองแดงเนี่ยของโอมิครอนเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ไอ้นี่แหละก็ไม่เหมือนกับ management ไม่เหมือนเดลต้าละแล้วก็ สายพันธุ์ใหม่ BA 2.2 ที่ทำให้ยอดฮ่องกงเนี่ยตายเพิ่มขึ้น10 เท่าเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนชื่อน่าจะเป็นพายในอนาคตนะคะแล้วก็เรื่องของลองโควิดลองโควิดทำยังไงมันจะมีเรื่องอะไรบ้างลองโควิดจะมี อ่อนเพลีย จมูกไม่รับกลิ่นลิ้นไม่รับรส ฉันก็อ่อนเพลีย เจ็บคอไอนี่เจอเยอะมาก นอนไม่หลับ depress PTSD ก็คือ depress อย่างหนึ่ง เพราะว่าโควิดเป็นโรคแบบที่ต้องแปลกแยกจากคนนะคะ ผมร่วง มีผื่นตามเนื้อตามตัวขั้นเนื้อขั้นตัวเยอะมาก แล้วก็ โรคประจำตัวที่เป็นอยู่คุมไม่ได้นะคะ9อาการ10ประมาณ10อาการของลองโควิด ปวดกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ ซึ่งหมอจะมาพูดให้ฟังทีหลัง แล้วตอนนี้หมอก็พยายามจะพัฒนาพวกวิตามินอะไรก็แล้วแต่ พอกินโควิดปุ๊บอัดวิตามินหมอ อีแม่หมอผู้รอดทุก season คือหมอเสี่ยงทุก season จ้ะ แต่รอดแม่งทุก season ก็จบไปตามสเปรย์อีกหนึ่ง tie-in หนึ่งกลุ่มดิฉันก็ต้องขายของด้วยนะคะ ก็คือใช้สเปรย์แล้วก็ตรวจ ATK หมอตรวจ ATK ทุกวันบวกกับ ATK ที่จะต้องเข้าในสถานที่ต่างๆ เช่นไปถ่ายงานไปถ่ายใด ๆ อะไรพวกนี้วิตามินที่จะเป็นปุ๊บกินเลย 1 วิตามินรวมแบบ Centrate Centrum อะไรอะ ประมาณนั้นอะ for women for men อะไรก็เอาที่สบายใจตามวัยของอายุเลย อันแรก อันที่สองคือ วิตามิน B รวมต้องทานนะคะ อันที่ 3 คือวิตามิน C ถ้าติดนะ กินไปเลย 3,000 มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัมเช้ากลางวันเย็น อันนี้ถ้าติดเฉยๆนะคะ แต่ถ้าหาย 10 วันถือว่าหายถ้าไม่มีอาการ หายก็คือกินเหลือ 1,000 มิลลิกรัมก็พอนะคะ วิตามิน C A B C C อีก C หนึ่งคือ CBD ก็ไป add ไลน์ add หมอเฮลโหลเอาไว้นะคะ ก็หรือว่า add ไลน์ add DRX1 ก็ได้อะไรก็ได้ เดี๋ยวไอช่องทางการติดต่ออะไรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้บน Facebook นะคะ ตัว C ก็คือ CBD ช่วยเรื่องการนอนด้วย เพราะว่าเราเจอคนไข้นอนไม่หลับหลังโควิดเยอะมากนะคะ อันนี้ A B แล้วพอนอนไม่หลับปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นโรคใดๆตามมาละ A B C D วิตามิน D ให้ทาน 5,000 ถึง 10,000 IU เลยนะคะ ถ้าติด แต่ถ้าไม่ติดวิตามิน D maintenance dose ก็พอ A B C D Z zinc สังกะสีทานพร้อมอาหาร ถ้าไม่ทานพร้อมอาหาร จะคลื่นไส้ได้ นะคะ วันนี้ เรื่องลองโควิดจริงๆ คุยกันยาวเพราะมันลองโควิด จะเกิดหลังจากที่ติดแล้วหาย 2-6 อาทิตย์ แล้ววันนี้หมอยังอยากจะบอกให้ทุกคนฉีดวัคซีน มันลดอัตราการเสียชีวิตได้ถึงแม้จะไม่ลดจะลดอัตราการติดได้หรือไม่ก็ตาม วันนี้ผู้ป่วยเสียชีวิต 84 ศพ 1 ศพคือเด็ก 1 ขวบนะคะ อีก 60 คนเป็นคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น ฉะนั้นกรุณาทุกคนไปรับวัคซีน และวัคซีนที่มีวิจัยชัดเจนแล้วว่า ช่วยได้ ช่วยยับยั้งการรุนแรงได้ คือ mRNA วัคซีนก็คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาแต่ก็มี side effect เช่นกัน เดี๋ยวครั้งหน้าหมอจะมาพูดให้ฟัง วันนี้จริงๆ หมออยากจะมาแถลงขอโทษทุกคนแค่นั้นเอง แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวหมอ ขอโทษที่ทำให้เกิดดราม่า ขึ้น ผ่ามาแล้วอาจจะทำให้ไปรบกวนการ ความสนใจของอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ควรจะเกิดดราม่าจากการสัมภาษณ์จากตัวหมอแค่นั้นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจแล้วก็คนที่ไม่เข้าใจหมอก็เข้าใจ นะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ